ไปต่อกันที่มูลนิธิอุทัยสุดสุขร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพดีวิถีใหม่วิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียงสร้างเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในประชาชนกลุ่มป่วยกลุ่มเสี่ยงสามจังหวัดด้วยหลักสามสสามอหนึ่งนค่ะดร.นายแพทย์อุทัยสุดสุขประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอุทัยสุดสุข ที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพดีวิถีใหม่วิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียงหรือสททสได้กล่าวว่ามูลนิธิอุทัยสุดสุขได้ร่วมกับกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขดำเนินโครงการขับเคลื่อนนโยบายสททสเพื่อสร้างเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในประชาชนกลุ่มป่วยกลุ่มเสี่ยงจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดนนทบุรีและจังหวัดพิจิตรด้วยการนำหลักสามส ได้แก่สวดมนต์สมาธิสนทนาธรรมสามอได้แก่อาหารออกกำลังกายอารมณ์วิถีธรรมและหนึ่งนได้แก่นาฬิกาชีวิตวิถีธรรมสู่การปฏิบัติระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายแพทย์สุขผลตติยนันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดการอบรมสองรุ่นณโรงแรมวิลล่าพาราดีเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขณะที่แพทย์หญิงมานิตาพนาวดีรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมที่โรงแรมนนทบุรีพาเลสอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีและแพทย์หญิงผกามาศเพชรพงศ์รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเป็นประธานเปิดการอบรมที่วัดกรดงามอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตร ด้านดร.สุดาฟ้าวงหาริมาศนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษผู้แทนกองยุทธศาสตร์และแผนงานได้กล่าวว่าจากการดำเนินโครงการวิจัยประสิทธิผลการสร้างพลังจิตเสริมพลังกายด้วยหลักพุทธธรรมและหลักจิตวิทยาเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโดยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพบว่าผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คนสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้และฝึกปฏิบัติตามหลักสามส สามอ หนึ่งน มีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมสภาวะสุขภาพดีขึ้นได้แก่ระดับความดันโลหิตลดลงระดับน้ำตาลในเลือดลดลงรอบเอวลดลงน้ำหนักลดลงดัชนีมวลกายลดลงมีความสุขและความพึงพอใจมากขึ้นอีกทั้งยังสามารถนำรูปแบบการสร้างพลังจิตเสริมพลังกายนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทที่คล้ายคลึงกันได้อีกด้วย